ปลายช่องก็คล้ายๆกัน
คลิปนี้สนับสนุนโดยแว็กแว็กผลิตภัณฑ์เคลือบเงาอเนกประสงค์กลิ่นช็อกโกแลต
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนนท์ยิ้มหวานกับร้านเฮียตี๋จัดให้ของเรานะครับวันนี้เราก็อยู่กับรถสไตล์คลาสสิกแบบร่วมสมัย Triumph นะครับผม ยุค 90 รถยุค 90 อ่ะ โอ้โหพูดถึงก็มาเลยนึกว่าหลุดออกไปจากในหนัง
รู้ตัวว่ะ รู้ตัวว่ะ รถยุค 90 มานี่พิธีกร
สวัสดีครับ
เอ้ามอบแล้วหวด
สวัสดีครับ
หวดหวดดิ
ไอ้เจ็บ
ขอทีเดียวขอทีเดียว
โอ้โหเหี้ยแตก
มันรู้ซะมั่ง อ้าว เฮ้ยนักเลง ยืนนี่ดิ นี่ เห็นติ๋มติ๋มนี่ไม่ได้เลยนะบอกให้ตัวนี้เนี่ยของจริง ไอ้นี่ก็มือทุบ ถือก้อนหินนี่
มองเห็น
รู้อยู่แล้ว มือทุบรถขโมยทรัพย์สิน ใช่ไหมเนี่ย งานถนัดเลยแก๊งปลาหินสมัยก่อน
นี่กับแก๊งขวานซิ่งอันนี้แก๊งหินซิ่ง
แก๊งหินซิ่ง นี่ก็เด็กเทคโน นี่ก็เด็กบ้านหนอง รีวิว รถเข้าใหม่2คันสไตล์คลาสสิกวันนี้เราก็ต้องคู่กับการแต่งตัวคลาสสิกในแบบฉบับ นี่มันต้องแบบพวก ยุค80เลยนะ80เจมส์ดีนใช่ไหมหรือว่าเอลวิสหรืออะไร อยู่ข้างหน้ารถอะไร
Triumph T100 บอดูเล่
พูดไม่เข้าหู พูดไม่เข้าหู
ปี 2016 ครับ
เมื่อกี้วิ่งจริงเหรอ
วิ่งจริง
รู้เลยใช่ไหม
<laughs> รู้เลยล่ะ
รู้ว่าโดนแน่นอน
<laughs> นอนแน่นอน
เตรียมไว้อยู่แล้ว
เตรียมไว้อยู่แล้ว
แล้วสุดท้ายเป็นไง
เตรียมไว้ตั้งแต่มองมาทางนี้แล้วก็เดินเดินเริ่มรู้สึกมีความเฉียงเฉียงเฉียงมา <laughs> เฉียงมา ไม่ได้วิ่งมาทางนู้น
อ่ะ ตัวนี้เป็น T100 Black T100 Black Black นี่คืออะไร Black นี่คือรถสีดำเครื่องดำนะ T100 Black อันนี้ก็เป็น T100 เหมือนกันแต่ทำไมไม่ Black เพราะว่าเป็นรถสีแดง
ครับ
นะตัวนี้เป็นปีใหม่กว่าเป็นปี 2019 อันนี้ปี 2016 คันนี้เนี่ยได้ความคลาสสิกสไตล์แบบว่ายุค
9พี่ 16พี่
90 จ๋าๆยุคโกโก้เลยด้วยทรงท่อแล้วด้วยยางขอบยางเป็นสีขาวแล้วแล้วก็ได้แฮนด์นี่ทรงเขาเรียกว่าทรงเขาควายใช่ไหม
ใช่ครับ
เวลาขับนี่คุณจะรู้สึกแบบเฮ้ย แม่งอย่างก็ออกมาในหนัง เป็นไง เท่ไหม
เท่มากเว้ย
แล้วนี่แบบ รถสมัยแบบ สมัยนี้แล้วก็ใส่แฮนด์อย่างนี้คิดถึงรถหนังเรื่องอะไรรู้ไหม พวกโกโบริ
โกโบริ
เจ็บจันบานใช่ไหม
เจ็บจันบา
คือมันเข้าเลยมันเข้ากับยุคสมัยมากเลย นะ T100 Black ปี 2000 อะไร
16ครับ
ปี 16 คันนี้ก็ เลขไมล์อยู่ที่ 18,000 โล
โอ้โหโคตรใหม่ใหม่มาก
ตัวนี้กี่ซีซีนนท์
ตัวนี้เป็น T100 เป็น900พี่
900 นะ
900 ซีซี
แต่ทำไมชื่อว่า T100 อ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันพี่
รถพวกนี้เหมาะกับการขับแบบขับรอบต่ำๆมาแล้วให้มันเดินแบบตุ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 บใช่ไหม
ใช่ครับ
สวยขนาดนี้จัดทรงมาแล้วหล่อขนาดนี้เอาราคานี้ไป
259,000 บาท
259,000 บาท
ครับ
แล้วก็คันนี้นี่ก็ ถือว่าทันสมัยขึ้นมาอีกนิด นะ ทำแบบว่า เป็นทรงคลาสสิกคลาสสิกจ๋าๆเลยทำไมถึงบอกว่าคลาสสิกจ๋าๆเลย ดูกระจกซะก่อน กระจกนี่จับล่างมาแนวแบบว่าวินเทจจัดนะชิวหน้า ทรงโปลิสทรงโปลิสทำไมถึงเรียกว่าทรงโปลิสเพราะว่า
ตำรวจใช้กันเยอะ
ชิวนี้สมัยตำรวจเก่าๆนะ ก็ได้เป็นชิวใหญ่แล้วชิวใหญ่บานล่างเรียวบนนะท่อก็เป็นท่อคู่ นะคันนี้ก็มีสปอตไลท์มี crash bar มาให้แล้วเรียบร้อยนะสังเกตได้ว่าไฟเลี้ยวเนี่ย ยังเป็นเอกลักษณ์อยู่เลยทรงแบบว่าเป็นไฟเขาเรียกว่าทรงก้นหอยอะ
ครับ
ไฟกลมแล้วก็ม้วนเข้าไป นะ สภาพคันนี้นะผมบอกก่อนเลยนะประมาณสภาพประมาณนะ 98% นะ ด้วยความใหม่ความสดของมันเนี่ย
ใหม่มากครับ
นะ กุญแจนี้อยู่ด้านบน อ๋อไม่เหมือนกันอันนั้นไม้เล็กอันนี้ไม้ใหญ่
ใช่ครับ
ไม้คู่แล้ว นะอันนี้มาอยู่ที่ 17,000 โล เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โอ้
เสียงมันเอาเรื่องกว่านะ
โอ้
ใช่ไหม
ปลาย ก็คล้ายๆกันนะ
โอ้ยเฮ้ยมันแรงนะเว้ยใช่ไหม
โอ้เสียงดีเสียงดี เสียงดีมาก
เอ้ยคันฟ้าเจอหน่อยป่ะ ฮะ คันฟ้าเจอไฟแดงนึงป่ะ ยอมป่ะ สภาพแบบนี้ 98% ใหม่มาก
ใช่ครับ
เอาราคานี้ไป
เอาราคาเนี้ย
289,000 บาท
โอ้โห 289,000 บาทโคตรถูกครับ
ถูกมากถูกมาก
ถูกมากถูกมากถูกมาก
นะถ้าใครสนใจติดต่อได้ที่
062 835อ้าว
เดี๋ยว ติดต่อได้ที่เบอร์
0628352742
อะไร
0628352742
เบอร์ไม่ต้องบอกไม่ต้องมาไม่ต้องมา
062835
พอ
0628352742 ครับ
โอ้โหแมนเวอร์ว่ะ เบอร์
0628352742 ครับ
เบอร์มึง
0625415633 ครับ
ถูกไหม
ถูกแล้ว
อ่ะไปสวัสดีครับ